ทิม พิธา ตอบชัดความสัมพันธ์ ต่าย ชุติมา หลังกระแสลุ้นคืนดีดังลั่นค่ะ ทิม พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกพรรคก้าวไกล เปิดใจในรายการ วู้ดดี้ เอฟ เอ็ม แคนดิเดต ซึ่งบางช่วงบางตอนการพูดคุยพิธีกรวู้ดดี้ได้ถามถึงเรื่องราวความรักและบทบาทการเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวค่ะ โดยเจ้าตัวเผยว่าหลายปีที่ผ่านมาแยกทางกับต่ายเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว แต่ตอนนี้ทั้งฝั่งพ่อและฝั่งแม่เข้ามาช่วยดูแลลูก ถึงแม้จะไม่ใช่สามีภรรยากันแล้ว แต่ยังเป็นพ่อแม่ของลูกตลอดไป และตอนนี้พี่พิมเจ็ดขวบ เริ่มรู้เรื่องสนุกกับการช่วยพ่อหาเสียงพอสมควร คนอื่นมีแม่ยกแต่ผมมีลูกยก เขาชอบคล้องพวงมาลัยมากเลย เล่าให้ฟังไหมว่าตอนนี้พ่อกำลังทำอะไรอยู่ ผมว่าเพิ่งจะเริ่มสักอาทิตย์สองอาทิตย์ที่เขาจะเข้าใจมาก ก่อนหน้านั้นจะพูดว่าพ่อไปทำงานนะลูก เดี๋ยวพ่อกลับมา อาบน้ำรอนะ เดี๋ยวเล่านิทานและรีบหลับ พรุ่งนี้ตื่นหกโมงครึ่งทำอะไรอย่างนี้ เขาจะเข้าใจว่าพ่อต้องไปทำงานและเขาต้องรีบไปโรงเรียน เพิ่งจะมาอาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละที่เขาถามว่าพ่อทำงานอะไรกันแน่ เจอกันทุกคืนไหม เกือบทุกคืน ส่วนใหญ่จะถามว่าวันนี้มีเพื่อนทำอะไรดีให้พี่พิมพ์บ้าง วันนี้มีใครทำอะไรเสียใจไหม พอเสร็จแล้วก็จะถามว่าวันนี้อ่านนิทานเรื่องอะไร ซึ่งจะได้คำตอบเดิมๆกลับมา สี่สิบ คืนติดกันคือเรื่องเอลซ่าแอนนา เรื่องหนอนผีเสื้อ พี่พิมเคยถามก่อนหน้านี้ไหมว่าทำไมพ่อแม่ไม่อยู่ด้วยกัน ไม่ถามมาสักเท่าไหร่ แต่ผมเตรียมตัวไว้เวลาเขาถามจะได้ตอบตรงไปตรงมา แต่ไม่ทำร้ายความรู้สึกเขา พ่อกับแม่อยู่ด้วยกันไม่ได้อาจจะเหมือนกับนิทานที่หนูอ่านให้ฟัง และคิดว่าถ้าเขาแยกกันอยู่เราทั้งสามคนจะมีความสุขมากกว่าที่จะต้องอยู่ด้วยกัน ไม่ใช่ความผิดของหนูแม้แต่นิดเดียว และไม่ต้องกังวลว่าหนูจะมีทั้งคุณพ่อและคุณแม่ที่รักหนู และถ้าอยากเจอทั้งสองคนก็สามารถที่จะทำได้ เรื่องที่หนักที่สุดในชีวิต สี่เรื่อง เป็นลมชักตอนอายุสิบห้า คุณพ่อเสีย และที่จะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว และตอนที่พรรคอนาคตใหม่โดนยุบ เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตที่กลายเป็นกำลังใจก็คือว่าถ้าเกิดต่อไปนี้อะไรที่มันยากในหนทางการเมือง การโดนใส่ร้ายป้ายสี การโดนสาดโคลน ถ้าเราผ่านมาสี่ในชีวิตของได้ ก็ผ่านที่เหลือได้ ในช่วง สองสาม ปีมีโอกาสออกเดท ไม่มี ไม่มีเวลาเจอใครเลย ไม่มีชอบใคร ชอบตอนนี้ชีวิตมีสองเรื่องที่ปล่อยไม่ได้คือเรื่องการเมืองและเรื่องลูกสาว แค่สองอันนี้แทบไม่ได้พักผ่อน เพราะฉะนั้นเรื่องกีฬาและเรื่องชีวิตคู่เอาไว้ทีหลัง แต่ไม่ได้ปิดตัวเอง ไม่ได้คิดโทษความรัก มันก็โทษตัวเอง ยังคิดว่าความรักสวยงามเสมอ ไม่มีใครมาจีบ มีคนเคยดีเอ็มมาจีบบ้าง แต่เป็นเพื่อนกัน พรรคผมเป็นพรรคที่มีวินัยในเรื่องเกี่ยวกับคุกคามทางเพศมาก แค่ก่อให้เกิดความรำคาญทางเพศก็เข้ากรรมวินัยแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่จะมีเรื่องอะไรแบบนี้ มันจะไม่สะดวกที่จะตอบกลับ ต้องขอโทษทุกคนด้วยที่บางครั้งอาจจะตอบกลับไม่ได้ ก็ระมัดระวังตัวพอสมควร นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ